Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงความรักให้กับชาวราศีธนูนะ ประจำเดือนตุลาคมนะคะ ในเรื่องของความรักนะ ชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ ไพ่ใบแรกนะคะ King of Pentacles โห ได้ไพ่เศรษฐีด้วยนะ มีเกณฑ์จะได้แฟนเป็นเศรษฐีหรือว่าแฟนมีทรัพย์สมบัติมีมรดกติดตัวมาด้วยนะ อ๋อ ได้ไพ่ The High Priestess ด้วยนะคะ โอเค เรามาดูในส่วนของไพ่ใบแรกนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ เปิดได้ไพ่ King of Pentacles นะ รู้สึกว่าตัวชาวราศีธนูเองนะคะ เป็นคนที่กำลัง คบหาดูใจนะคะ กับคนที่มีอายุกว่าตัวเองหรือเปล่านะ ใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่มีอายุมากกว่ากัน คนคนนั้นนะเป็นคนที่มีฐานะทางการเงินดีนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ชาวราศีธนูในช่วงนี้นะคะ คบหาอยู่กับคนที่อายุเยอะกว่านะคะ มีเกณฑ์ที่จะเขาเป็นคนที่มีฐานะดีทางการเงินเขาก็ดีนะ ต่อมานะคะ เป็นไพ่สิบเหรียญนะคะ แสดงให้เห็นถึงว่าชาวราศีธนูนะ ในช่วงนี้นะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับมรดก มีทรัพย์สินเงินทองอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ไพ่ใบนี้มันแสดงให้เห็นถึงว่าชาวราศีธนูบางคนนะ มีเกณฑ์ที่จะสละโสดนะ มีเกณฑ์ที่จะแต่งงานนะ ผู้ใหญ่มีการปรึกษาหารือกันแล้ว มีการพูดคุยกันเรื่อง ค่าสินสอด ค่าอะไรต่างๆในการแต่งงานเนาะ ถ้ายังไม่ใช่การแต่งงานในช่วงนี้ ก็จะเป็นประมาณว่าชาวราศีธนูมีเกณฑ์ที่จะได้แฟนที่เป็นเศรษฐีนะ หรือเป็นคนที่มีทรัพย์สินหรือมรดกติดตัวเขามานะคะ คนคนนี้นะคะสำหรับแฟนชาวราศีธนูนะคะ เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ Queen of Swords นะคะ แสดงให้เห็นถึงว่าชาวราศีธนูบางคนนะ มี passion ในเรื่องความรักอยู่นะ พร้อมที่จะฟันฝ่าอุปสรรคนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักบางท่านอาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้างนะคะ แต่คุณก็ไม่ยอมแพ้นะคะ คุณพยายามที่จะต่อสู้ฟันฝ่าไปด้วยกันนะคะ ด้วยความที่มี passion ในความรัก เนาะ มันก็ถือว่าเป็นอะไรดีๆที่แบบได้ทำได้ต่อสู้อะไรร่วมกันนะคะ อืม คนใดคนหนึ่งในที่นี้นะคะ ที่เป็นฝ่ายหญิงนะ อยากจะเป็นช้างเท้าหน้าด้วยซ้ำไปนะคะ จะเป็นคนที่ชอบบงการชีวิตแฟนด้วยซ้ำไปเนาะ โอเค มาดูไพ่ใบต่อไปนะคะ ไพ่เจ็ดดาบนะคะ มันแสดงให้เห็นถึงว่าชาวราศีธนูเองนะ ในช่วงนี้นะคะ ขอให้ระมัดระวังนะคะว่า ตัวของชาวราศีธนูเอง หรือตัวคนรักชาวราศีธนูเองมีคนมาชอบพอเยอะนะคะ อ่า ทำให้ต้องได้พูดคุยกับคนหลายคนนะคะ อาจจะมีการพูดคุยอยู่กับหลายคนนะที่มองมองดูนะคะ เห็นอยู่ประมาณ ห้าถึงหก คนด้วยกันนะคะ ที่คุยคุยอยู่อาจจะไม่มีสถานะหรืออะไรก็ตามนะ แค่คุยไปอย่างนั้นนะคะ บางครั้งอาจจะเบื่อหรือเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากจะหาเพื่อนคุยอะไรประมาณนี้ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ สำหรับบางท่านนะ The High Priestess นะคะ มันมาพร้อมกันกับไพ่ลักลอบเลยนะคะ จะมีการแอบคบกันนะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบลับๆ ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ แต่คนคนนี้นะคะที่เข้ามาเป็นเงามืดหรือเข้ามาเป็นความรักซ้อนของคุณนะคะ เขาจะเป็นคนที่มีบุคลิกดีนะ แต่เขาจะเป็นคนที่เซนซิทีฟในเรื่องความรู้สึกมากนะ สำหรับคนคนนี้ นะคะ อ่า รู้สึกว่าจะมีการคบซ้อนเกิดขึ้นนะ สำหรับชาวราศีธนูบางคน นะคะ โอเค เราจะมาดูขยายไพ่เลยก็แล้วกันเนาะ ขยายไพ่ King of Pentacles เนาะ ขยายไพ่ King of Pentacles คือจริงๆนะ พูดจริงๆเลย อันนี้ตามตามตรงเลยนะคะ ใครนะชาวราศีธนูมีแฟนที่อายุมากกว่าตัวคุณนะคะ เขาจะสามารถ support คุณได้ในเรื่องของการเงินนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจ หรือว่าทำอะไรก็ตามอยากจะไปช้อปปิ้งหรืออะไรก็ตามนะ เขาจะพยายามตามใจคุณมากที่สุดนะคะ คนที่มีอายุมากกว่าชาวราศีธนูนะ แล้วก็เขาคนนี้นะคะจะนำพาซึ่งโชคลาภมาสู่ชีวิตคุณในช่วงนี้ด้วยนะคะ เหมือนเข้ามาแล้วพยายามที่จะเติมเต็มชีวิตรักให้กันและกัน แล้วก็เข้ามา support กันในเรื่องของการเงินนะ อืม คนคนนี้ดีนะ ต่อมานะคะ ขยายไพ่สิบ สิบเหรียญ นะคะ ได้ไพ่ เจ็ดไม้เท้านะคะ มันแสดงให้เห็นถึงว่าชาวราศีธนูนะ เอ่อ มีความมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็มีความเขาเรียกว่าอะไร มีจุดยืนในความรักนะ ฉันก็เป็นตัวของฉันแบบนี้นะคะ คือถ้าคุณรักคุณก็ต้องรักในตัวที่ฉันเป็น ฉันเป็นแบบนี้อะไรประมาณนั้นนะคะ อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะ เป็นตัวของตัวเองสูงมากนะคะ ในเรื่องความรักเนาะ แล้วก็คนรักของชาวราศีธนูเองนะ ถ้าเป็นคนที่อายุมากกว่านะ เขาจะพยายามตามใจคุณนะคะ พยายามที่จะ support คุณ ให้โชคให้ลาภคุณด้วยซ้ำไปนะ อืม ถึงแม้ว่าตัวตนคุณจะเป็นยังไง เขาก็รับคุณได้เนาะ ต่อมานะคะ ขยายไพ่ Queen of Swords นะคะ โอ้ ได้ The Tower ด้วยนะคะ ขอให้ระมัดระวังนะ ในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุนะคะ หรือ มีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าคนรักของคุณนะคะอาจจะไม่ค่อยสบายนะในช่วงนี้นะคะ อืม ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะ ไม่ตัวชาวราศีธนูเองหรือคนรักเองนะคะ จะเป็นคนที่ ไม่สบายนะในช่วงนี้นะคะ หรือว่าจะอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ขอระมัดระวังในเรื่องของการขับยานพาหนะด้วยก็แล้วกันนะคะ อืม มีการเจ็บป่วยได้นะคะ บางท่านนะชาวราศีธนูกับแฟนนะคะ เวลาทะเลาะกันนะคะ ขอให้ประคับประคองพูดคุยกันด้วยเหตุผลนะคะ มันมีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าจะมีการเลิกลาด้วยนะสำหรับบางคนที่มีเรื่องขัดแย้งกันมานานนะคะ อาจจะมีเรื่องของการคบซ้อนเข้ามานะคะสำหรับบางคู่นะ ต่อมานะคะขยายไพ่เจ็ดดาบได้ไพ่ดาบก็คือ King of Swords นั่นเองนะคะ มันแสดงถึงว่าชาวราศีธนูเป็นคนตรงๆนะ ในช่วงนี้นะคะ ไพ่ดาบนี้ได้เยอะอยู่นะ แสดงว่าในเรื่องความรักนะ ชาวราศีธนูเองนะ ทั้งหญิงทั้งชายอยากจะเป็นผู้นำครอบครัวนะคะ อยากที่จะเขาเรียกว่าอะไร เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ชอบบังคับ ในตัวแฟนของคุณอยู่พอสมควรนะในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าคุณอยากจะเป็นผู้นำนะคะ ในเรื่องต่างๆนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรู้สึกนะ ชาวราศี ธนูในช่วงนี้ก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไร มีความมั่นใจในตัวเองตรงไปตรงมานะคะ ตรงกับความรู้สึกของตัวเองพูดออกไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะ อืม ขยายไพ่ The High Priestess ได้ Page of Pentacles นะคะ แสดงให้เห็นถึงชาวราศีธนูนะ จะมีใครบางคนนะคะ ใครบางคนแหละ อ่ะ อ่ะ พูดอย่างนี้ดีกว่า ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะ จะกลับเข้ามาขอโอกาสซึ่งกันและกัน นะ ถ้าไม่ใช่ตัวชาวราศีธนูเองไปขอโอกาสจากเขานะคะ หรืออาจจะเป็นเขาคนนั้นอาจจะกลับมาขอโอกาสจากชาวราศีธนูนะคะ โอกาสในการที่จะกลับมารักกันเหมือนเดิม นะคะ โอกาสที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมที่เราเคยเป็นนะคะ เพราะคุณสองคนมีความผูกพันกันในระดับหนึ่งเนาะ อืม มันทำให้แบบลืมกันไม่ได้ แล้วเขาก็เห็นคุณค่าแล้วว่าคุณคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา นะคะ ต่อมานะคะเราขอสรุปไพ่นะคะ ให้กับชาวราศีธนูเลยนะคะ King of Swords นะคะ จะมีการกลับมาของคนเก่าๆด้วยนะ ที่แบบห่างหายกันไปสักพักหนึ่งแล้วอะไรประมาณนี้ นะคะ มันมีการวนกลับมาของคนเก่าๆด้วยนะคะ King of Wands นะคะ มันแสดงให้เห็นว่าชาวราศีธนูนะ ในช่วงนี้ก็ยังมี passion นะคะ ในเรื่องของความรักอยู่มากพอสมควรนะคะ อยากที่จะเป็นผู้นำในเรื่องของความรักจริงๆนะคะ ชอบอาจจะมีการอยาก บางคนนะ ถ้าแต่งงานแล้วก็อยากจะเป็นผู้นำครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะ มีอิทธิพลกับครอบครัวมากนะคะ สำหรับชาวราศีธนูนะคะ อืม ไพ่ใบต่อมานะคะ เป็นไพ่สองเหรียญนะคะ ที่แสดงให้เห็นถึง มันจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่มันห่างหายกันไปนานแล้วนะ พยายามที่จะวนกลับคืนมาในชีวิตของชาวราศีธนูนะคะ อาจจะเป็นวนกันกลับมาเจอกันด้วยความบังเอิญหรือเปล่านะ เออ มันจะมีการได้เจอกันอยู่นะ จากคนที่ห่างหายหรือไม่ได้คุยกันมาสักพักแล้วนะคะ เออ มันเป็นประมาณ on on off off นะ คุยกันแบบ on on off off เลิกคุยกันเดี๋ยวก็กลับมาคุยกันนะคะ มันเป็นประมาณนั้นนะคะ Eight of Wands นะคะ มันแสดงให้เห็นถึงชาวราศีธนูนะ มีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในชีวิตของคุณนะ ในเรื่องของความรักเช่นเดียวกัน บางคนก็พยายามที่จะ move on นะ เอ่อ พยายามที่จะ move on โดยการทำงานให้หนักขึ้นนะ โฟกัสในเรื่องของการทำงานนะ จะได้ไม่ต้องไปคิดในเรื่องของความรัก บางคนก็ มี ประมาณนั้นนะคะ อารมณ์แบบฉันจะทำงานให้หนักๆ ให้มันลืมๆไป จะได้ไม่ต้องคิดในเรื่องของความรักอะไรประมาณนี้นะคะ บางคนก็ move on อยู่นะคะ move on อยู่ แต่ไม่ได้หมายความว่า move on ได้นะ ประมาณนั้นนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม Golden Angel นะคะ ถ้าชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ